สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน YouTube นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับสวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศวันนี้นำเรื่องสำคัญที่อสมต้องรู้ไว้ ประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 มาเล่าให้ฟังครับ ท่านผู้ชมที่เป็นอสมครับ สมมติว่า ใครก็ตามที่เป็นสมาชิกชกสอสมครับ ค้างจ่าย 2 เดือนติดต่อกันหักไม่ได้สมาคมมีหนังสือทวง 2 ครั้งแต่ละครั้งห่างกัน 1 เดือนก็ยังหักไม่ได้สมาคมก็จะเอา รายชื่อผู้ที่ เข้าเกณฑ์นี้ ไปพิจารณาแล้วก็ ประชุมกันแล้วก็ให้พ้นสภาพ แล้วเขาก็จะประกาศรายชื่อผู้พ้นสภาพออกมา พ้นสภาพความเป็นสมาชิกชกสอสมครับ แต่ว่าถ้าท่านใด อยากจะกลับมาเป็นสมาชิกชกสอสมได้ดังเดิมนั้น ต้องยื่นอุทธรณ์ ภายใน 30 วันนับจากวันที่เขาประกาศรายชื่อ นับจากวันที่เขา มีกำหนดให้พ้นสภาพนะครับ เขามีกำหนดให้พ้นสภาพวันที่เท่าไหร่เป็นต้นไป ถ้าอยากจะกลับมาเป็นสมาชิกต้องยื่นอุทธรณ์ภายใน 30 วันและเวลายื่นอุทธรณ์ภายใน 30 วันนั้นต้องจ่าย เงินในส่วนที่ค้างจ่ายด้วย เวลาเราจะไปยื่นอุทธรณ์นั้นให้ไปติดต่อคุณหมอหน่วยงานที่เราเป็นอสมอยู่หรือคู่สมรสอสมนะครับที่เป็นสมาชิกและพ้นสภาพ ก็ไปติดต่อ หน่วยงานสาธารณสุขที่ สามีเราเป็นอสมอยู่ทำนองหรือคู่สมรสเราเป็นอสมอยู่ทำนองนี้ เพื่อให้เจ้าหน้าที่เขาดาวน์โหลดแบบฟอร์มมาให้แล้วก็กรอกรายละเอียดแล้วก็ส่งไปสมาคม วันนี้มาดูแบบฟอร์มหน้าตาเป็นยังไงครับ แล้วก็ส่งไปสมาคมยังไงพร้อมด้วยการโอนเงิน ให้สมาคมครับ นี่ก็คือหน้าตาแบบฟอร์มหนังสือขออุทธรณ์ ในวงเล็บกรณีขอคืนสภาพสมาชิกนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับทีนี้มาดู รายละเอียดว่าเราต้องกรอกข้อมูลอะไรและมีเอกสารอะไรส่งไปสมาคมครับ มาดูแบบฟอร์มชัดๆนะครับ ก็เขียน ด้วยลายมือของเราเลยก็ได้นะครับอาจจะบอกว่าเขียนที่รพสตไหนก็ได้ที่เราเป็นอสมอยู่นะครับ วันที่ เดือนพศ นะครับ เรื่องยื่นอุทธรณ์เพื่อขอคืนสภาพสมาชิกภาพ เรียนนายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครพยาบาลแห่งประเทศไทยก็กรอกชื่อตัวเองผู้ที่พ้นสภาพนั่นแหละครับเป็นนายเป็นนางนางสาวก็กรอกชื่อตัวเอง แล้วก็เป็นสมาชิก ชกสอสมแห่งประเทศไทยเลขประจำตัวประชาชนก็กรอกลงไปเลขสมาชิกกรอกลงไปนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ก็ใช้เบอร์ที่สมาคมสามารถติดต่อได้เบอร์เราเองกรอกลงไป รายละเอียดก็บอกว่าข้าพเจ้าขออุทธรณ์เพื่อขอคืนสมาชิกโดยมีเหตุผล ก็ขีดเครื่องหมายถูกไปตามนี้นะครับเหตุผลอะไรก็ว่ากันไปเช่น 1 เปลี่ยนเลขที่บัญชีค่าบริการแล้วหักไม่ได้หรือขีดเครื่องหมายถูกว่าไม่ทราบว่าสมาคมหักไม่ได้หรืออื่นๆ ก็ตามแต่เหตุผลขีดเครื่องหมายถูกไปอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอื่นๆก็ระบุ เสร็จแล้วก็บอกว่าและข้าพเจ้าจะเป็นสมาชิกสมาคมต่อไปโดยข้าพเจ้าได้นำเงินจำนวนก็จำนวนตามที่ค้างนะครับ เข้าบัญชีธนาคารธกสของข้าพเจ้าไว้เพื่อให้สมาคมหัก เรียกหัก ถ้าเราเอาเข้าบัญชีของเรานะครับให้สมาคมเรียกหักก็ขีดเครื่องหมายถูกตรงนี้แต่ถ้าเราใช้วิธีขีดเครื่องหมายถูกตรงที่โอนเข้าบัญชีสมาคม ก็บอกเลขที่ผู้โอน ธนาคารชื่อเจ้าของบัญชีเมื่อวันที่ ทั้งนี้ข้าพเจ้าได้แนบเอกสารมาดังนี้ก็คือสำเนาใบฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารธกสของข้าพเจ้าหรือ ในกรณีที่ฝากเงินเข้าบัญชีของตัวเองนี่ให้ หักเงินให้สมาคมหักเงินก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ในกรณีที่โอนเงินเข้าบัญชีสมาคมก็เอา ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้เอาสลิปการโอนเงิน เข้าบัญชีสมาคมนะครับ ไปให้เขาดูแนบไปด้วยนะครับ ข้าพเจ้ารับทราบว่าในระหว่าง ที่อุทธรณ์ หากสมาชิกเสียชีวิตทางสมาคมจะไม่จ่ายค่าจัดการศพและเงินสงเคราะห์ให้ทายาท ก็คือ ในระหว่างที่อุทธรณ์นี่หากเสียชีวิตนะครับ ในระหว่างที่อุทธรณ์นี่ ในระหว่างที่อุทธรณ์และสมาคมยังไม่ได้คืนความเป็นสมาชิกเกิดเสียชีวิต สมาชิก รับทราบว่าสมาคมจะไม่ จ่ายค่า ฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับ จนกว่าสมาคมจะให้เป็นสมาชิกอีกจึงจะได้รับการ เงินสงเคราะห์หากเสียชีวิตก็ลงชื่อตรงนี้นะครับแล้วก็เขียนชื่อเต็มตรงนี้ลงชื่อเนี่ยเป็นลายเซ็นหรือเขียนชื่อนามสกุล ส่วนตรงในวงเล็บใส่นายหรือนางด้วย เขาก็บอกว่าหมายเหตุผู้อุทธรณ์ต้องแนบเอกสารดังต่อไปนี้1สำเนาแจ้งเตือนพ้นสมาชิก1สำเนาแจ้งเตือนพ้นสมาชิก ภาพของสมาคมนะครับ ก็เอาหนังสือ สำเนาที่ เอาหนังสือที่ สมาคมส่งไปให้ท่านทราบว่าท่านพ้นสภาพแล้วนั่นแหละ ก็ถ่ายเอกสารลงชื่อสมาคมถูกต้องมาด้วย อันที่สองแนบสำเนาบัตรประชาชนของ ผู้เป็นสมาชิกที่พ้นสภาพไปด้วยนะครับ ก็ส่ง ไปที่สมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับด่วนด้วย แล้วก็วันที่นี่ต้องเขียน ภายในไม่เกิน30วันนับจากวันทราบว่านับจากวันที่เขาประกาศให้พ้น สภาพนะครับ ส่งไปสมาคมก็ส่งไปตามที่อยู่นี้นะครับส่งทางไปรษณีย์ ก็ส่งสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย บรรทัดที่2ก็เขียนว่าชั้น2กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข บรรทัดที่3บอกว่าเลขที่ 88/44 หมู่ 4 ซอยสาธารณสุข 8 ถนนติวานนท์ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีรหัสไปรษณีย์ 11000 นะครับ ครับสำหรับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญพี่น้องอสม.ก็ต้องรับทราบและรู้วิธีการเอาไว้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องอสม.ทุกคนทุกท่านสำหรับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับสวัสดีครับ